สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ซอยฮี วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศกันนะครับ ในช่วงนี้มีลมหนาวรอบใหม่เข้าปกคลุมไทย ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ทำให้ภาคอีสานเย็นลง สามถึงห้า องศา และภาคเหนือ กลาง ตะวันออก และกรุงเทพมหานคร เย็นลง หนึ่งถึงสาม องศา เรามาดูสภาพอากาศของแต่ละภาคกันนะครับ ภาคเหนือ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศา และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา อากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศา และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา อากาศเย็นถึงหนาว มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา มีหมอกในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ภาคตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา มีหมอกบ้างในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ อุณหภูมิต่ำ ยี่สิบสอง องศา และอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา มีเมฆบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศา และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา มีหมอกบ้างในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ไอ้คำไอ้คำสภาพอากาศบ้านเราเป็นจั่งใดพวกนี้
เออ บะละ บะเจ้ามาหนาวขนาด บะตอนมาฮ้อนไม่ฮ้อนเหงา ค่ำมาก็ปิกมะนาวแหม ตายบะเดี๋ยวนี้
อ๋อ กะ